จอมพล ป.พิบูลสงครามกับการเลือกตั้งสกปรก 26 กุมภาพันธ์ 2500 The Moment รายการที่ถอดจังหวะชีวิตผู้คนบนโลกเพื่อเรียนรู้และประยุกต์นำไปสู่ก้าวใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2500 ในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะมีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่า 8 ครั้งก่อนหน้า โดยมีผู้ใช้สิทธิ์ 57.5% สะท้อนว่าประชาชนมีความสนใจและตื่นตัวทางการเมืองค่อนข้างมาก แต่การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะกลับเป็นที่รู้จักในนาม “การเลือกตั้งสกปรก” ซึ่งท้ายที่สุดทำให้ลุงแปลกหรือว่าจอมพล ป.พิบูลสงครามไม่สามารถรักษาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเอาไว้ได้และถูกศัตรูทางการเมืองกระทำในสิ่งที่เรียกว่าปฏิวัติต้องเท้าความก่อนว่าการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในรอบที่ 2 ของจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นไปอย่างยากลำบากบนการเมืองสามเศร้าที่มีกลุ่มการเมืองของจอมพลป.เองกลุ่มซอยราชครูของจอมพลผินชุนหวันและพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และกลุ่มสี่สาวเทเวศของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพล ป.พิบูลสงครามจึงต้องหาหนทางใหม่ๆเพื่อเหนี่ยวรั้งอำนาจไว้ที่กลุ่มของตนเองมากขึ้นเขาออกเดินทางรอบโลกไปสหรัฐอเมริกายุโรปและเอเชียรวม 17 ประเทศเพราะเชื่อว่าจะทำให้ได้รับคะแนนนิยมมากขึ้นและมีความชอบธรรมมากกว่าการเป็นนายกที่มาจากการรัฐประหารจอมพลป.ไปอังกฤษได้ไปเห็นสวนสาธารณะชื่อไฮปาร์คที่เขาเปิดพื้นที่ให้คนประหลาดๆได้ออกมาแสดงความคิดเห็นก็เลยนำเข้าไฮปาร์คมาที่ประเทศไทยเพื่อให้ผู้คนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองอย่างตรงไปตรงมาเพราะคิดว่าจะใช้การเปิดโอกาสแบบนี้ให้คนเนี่ยออกมาโจมตีกลุ่มอื่นๆแทนโดยเฉพาะกลุ่มซอยราชครูและจอมพล ป.พิบูลสงครามที่ทำรัฐประหารรัฐบาลตนเองก็เปลี่ยนมาในคราบนักประชาธิปไตยอีกครั้งหลังจากนั้นในเดือนกันยายน 2498 ได้มีการออกพระราชบัญญัติพรรคการเมืองขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยแน่นอนค่ะว่าพรรคของลุงแปลกได้จดทะเบียนเป็นพรรคแรกในชื่อพรรคเสรีมนังคศิลา
พลเลิกประกอบพิธีเปิดป้ายพรรคและท่านจอมพล ป.พิบูลสงครามหัวหน้าพรรคไปกดปุ่ม เปิดป้ายพรรคเสรีมนังคศิลา
พรรคเสรีมนังคศิลาตั้งชื่อตามสถานที่ทำการของพรรคก็คือบ้านมนังคศิลาและเอาคำว่าเสรีมาไว้ข้างหน้าพรรคเสรีมนังคศิลาก็มีลุงแปลกเป็นหัวหน้าพรรคมีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นรองหัวหน้าพรรคมีพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นเลขาธิการพรรค ก็ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของจอมพลป.ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในวัย 60 ปีที่จังหวัดพระนคร การจัดการเลือกตั้งในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2500 เรียกได้ว่าเป็นไปอย่างเอื้อให้พรรคเสรีมนังคศิลาของลุงอย่างเต็มที่ เช่นในจังหวัดนครสวรรค์มีการกล่าวในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า บ้านเมืองจะเจริญได้ท่านต้องเลือกพรรคเสรีมนังคศิลาบรรดาผู้กว้างขวางต่างบอกให้ชาวบ้านเลือกพรรคเสรีมนังคศิลาของลุงและมีการออกใบปลิวประณามฝ่ายตรงข้ามส่วนที่เรียกได้ว่าสกปรกจริงๆนั่นก็คือการเอาอุจจาระไปป้ายที่ประตูบ้านของผู้สมัครฝ่ายตรงข้ามการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะมีการแข่งขันคึกคักหลายเขตโดยเฉพาะในกรุงเทพซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างพรรคเสรีมนังคศิลาซึ่งลุงแปลกลงสมัครรับเลือกตั้งกับพรรคประชาธิปัตย์ที่มีนายควงอภัยวงศ์ร่วมมือกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเพื่อสู้กับลุงแปลกแม้ว่าพรรคเสรีมนังคศิลาจะชนะพรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดพระนครแต่ลุงก็ถูกครหาว่าโกงการเลือกตั้งด้วยการใช้อำนาจแทรกแซงใช้กลวิธีแอบแฝงซ่อนเร้นและทำร้ายศัตรูทางการเมืองแถมก่อนเลือกตั้ง1วันหนังสือพิมพ์ก็พากันลงข่าวว่าพบบัตรเลือกตั้งจำนวนหนึ่งที่พร้อมจะลงคะแนนให้กับผู้สมัครจากพรรคเสรีมนังคศิลามีตราประทับของนายอำเภอเขตดุสิตเอาไว้อย่างถูกต้องเรียบร้อยพอถึงวันเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งที่สมาคมสตรีไทยถนนเพชรบุรีก็พบบัตรเลือกตั้งจำนวน7ปึกใหญ่ที่ลงคะแนนให้กับพรรคเสรีมนังคศิลาเอาไว้วางอยู่บนโต๊ะของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนักศึกษาและประชาชนที่มาสังเกตการต้องออกมาคัดค้านและขอให้มีการตรวจสอบหีบบัตรเลือกตั้งเพื่อความโปร่งใสจนต้องยอมเปลี่ยนหีบบัตรเลือกตั้งใหม่ในวันเลือกตั้งบางเขตก็ขาดเจ้าหน้าที่หรือกรรมการประจำหน่วยซึ่งก็อาจเป็นเพราะว่าร้างราจากการจัดการเลือกตั้งไปนานแล้วก็มีการทุจริตการเลือกตั้งผ่านพลร่มหรือเวียนเทียนลงคะแนนซึ่งผู้มีสิทธิ์บางคนก็ชื่อตกหล่นหายไปส่วนอภิสิทธิชนบางคนก็ลงคะแนนได้หลายรอบมีการโกงกันนับผลเลือกตั้งอย่างเช่นที่อำเภอดุสิตซึ่งเป็นเขตทหารมีการนับคะแนนช้าจนผิดสังเกตส่วนหน่วยเลือกตั้งในสวนลุมพินีนับคะแนนอยู่ดีๆก็เกิดไฟดับพอไฟมาปรากฏว่าจำนวนเสียงที่นับได้เนี่ยมันมากกว่าจำนวนผู้ที่มาลงคะแนนแล้วก็มี 13 หน่วยที่นับคะแนนกันช้ามากนับกันไปจนถึงเที่ยงของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2500 พอเอาคะแนนมารวมกันปรากฏว่าคะแนนของผู้สมัครพรรคเสรีมนังคศิลามีเพิ่มขึ้นถึง 200% แม้ว่าพรรคเสรีมนังคศิลาของลุงจะได้สสไปมากถึง 83 ที่นั่งจากทั้งหมด 160 ที่นั่งจนลุงได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งแต่หลังจากนั้นปรากฏว่านิสิตนักศึกษาก็ออกมาชุมนุมประท้วงการเลือกตั้ง ลุงเลยตัดสินใจส่งจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ไปควบคุมสถานการณ์ แต่กลายเป็นว่าแทนที่จะไปปราบปรามหรือว่าสลายการชุมนุมจอมพลสฤษดิ์กลับไปผูกมิตรกับผู้ชุมนุมแทนหลังผ่านการเลือกตั้งไปไม่ถึงปีในวันที่ 16 กันยายน 2500 จอมพลสฤษดิ์ในนามของคณะปฏิวัติได้ทำรัฐประหารรัฐบาลของจอมพล ป.พิบูลสงครามหรือว่าลุงแปลก ในที่สุดจอมพลป.ต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ โดยไม่มีโอกาสได้คืนสู่มาตุภูมิอีกเลย แม้การกระทำของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จะได้ใจมวลมหาประชาชนที่รังเกียจการเลือกตั้งสกปรก แต่สิ่งที่คนไทยได้รับก็คือจอมเผด็จการที่ทุจริตคอร์รัปชันอย่างใหญ่หลวง มีการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้คน นักเขียนนักหนังสือพิมพ์ และผู้ที่รักในประชาธิปไตยถูกจับกุมจำนวนไม่น้อย มีหลายคนเรียกว่าเป็นยุคมืดทางปัญญาของสังคมไทย และเป็นการเข้าสู่ยุคเผด็จการทหารอย่างเบ็ดเสร็จเข้มข้น ชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นและจุดจบของการเลือกตั้งสกปรก 26 กุมภาพันธ์ 2500 พบกับ The Moment ได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มของ The People สวัสดีค่ะ